เฮ้ยโยสวัสดีกับพวกผมคาร์เตอร์กันอยู่นะครับ อยู่เกมเดิม Hero War Counter Attack ดูเหมือน เกมนี้มันกำลังจะตายยังไงไม่รู้ คนเล่นก็หายไปกิจกรรมอะไรก็ไม่ค่อยอัปเดตละ <laughs> ไหนจะระบบ arena อีก มันปรับการได้แต้ม arena ชนะได้ ก็ไม่เยอะ แต่แพ้นี่ลดเยอะมาก ทำให้อันดับการไต่อันดับกันไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาพูดวันนี้ เรามากันวันนี้ก็เพื่อเปิดกาชากันนะครับ อ้อ ก่อนอื่นเลย ผมมีอะไรมาแนะนำ อันนี้ผมเพิ่งรู้ ก็ ที่อย่างรู้ๆกันก็คือเราสามารถอัปเกรดการ์ดเพื่อขึ้น เป็น SSR ได้แล้วจาก SR นะครับ โดยจะใช้วัตถุดิบ โทเค็น SR 9 เหรียญ แต่ถ้าเรา เลื่อนขั้น จะบอกไงดีให้ดาวการ์ดไปแล้วอะ โทเค็นที่เราใช้จะลดลง ลองดูอย่างใบนี้นะครับ ผมเลื่อนขั้นไปแล้ว3ขั้น จะทำให้ใช้โทเค็น SR ลดลง 3 อันนะครับ ก็ ถือว่าโอเค ใครรู้แล้วก็ขอโทษด้วยครับ ก็อย่างว่าวันนี้เรามาสุ่มกาชา อันดับแรกแรกก่อน โอ้ย ตั๋วสุ่มปกติธรรมดามี 9 ใบ พรีเมียม 50 ใบ งั้นก็พรีเมียม 50 ใบแล้วกันวันนี้ แจกของฟรีไปก่อน ดูสิ มีไหม หยิบครับผม โอ้โห <laughs> ถ้าถามว่าอยากได้ตัวอะไร อยากได้โปโป้ ขอโปโป้ได้ไหม โปโป้ ทอง ทองต้องมา มาไหม ไม่มาเว้ย โอ้โห การันตี1ใบถ้วน บาบาร่า ไม่ถูกต้องแล้วแบบนี้ แชทก็ยังมีคนคุยกันบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ อย่างว่าหลายๆคน เอ้ย เดี๋ยวช่วงนี้มีแต่เกมเปิดใหม่ครับ ไหนจะ RO อีก แต่ RO มันเกม PC เนาะ บอทก็เยอะ <laughs> ไป ทองต้องมาละ มาไหม ไม่มาเว้ย อ๋อ SR เยอะขึ้นมาหน่อย เทเลอร์ ไม่ได้จะเอา โอ้ขอ โปโป้ได้ไหม มาใช้สูตรหน่อยสิ 3 2 1 ไป ยังไงจังหวะนี้หมุนไหม ไม่มี หนึ่งใบถ้วน มาสูตรเจ้าเก่าเวลาเดิม นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โหเอ้ย คือเลทมันออกยากขึ้นเหรอวะ เดือดแล้วเนี่ยเดือดเดือด 10ใบสุดท้ายไป ยังไง มาไหม มาให้หน่อยเฮ้ย มาวะ อะไร โปโป้ไหม โปโป้ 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 น้องแมว คิตตี้ ต่อ ก็เก่งอยู่นะคิตตี้ก็ได้ ใส่เลย เดี๋ยวค่อยปั้นละ ก็ หมดแล้วกิจกรรมก็ไม่มีอะไรใหม่ ก็ขอบคุณทุกคนที่รวมตัวเข้ามาดูแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ